สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ กลายมาเป็นประเด็นดังนะคะ ในโลกออนไลน์ทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ย เขาได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ระหว่างที่แฟนหนุ่มเนี่ยไปทำงานที่ประเทศไต้หวันนะคะ แล้วก็ชอบที่จะไปนวดอยู่เป็นประจำเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกเนี่ยก็คือเขามักจะไปนวดที่ร้านเดิมๆ แล้วก็กับหมอผู้หญิงคนเดิมๆด้วย เออ ถ้ามันเป็นนวดแผนไทยตามบ้านเราเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมทำไมคะจะต้องไปนวดกับร้านเดิมๆ แล้วก็หมอนวดคนเดิมๆ อ่า โดยเจ้าของคลิปค่ะมีการเล่าต่อนะคะว่าแฟนของเธอเนี่ยเหมือนว่าจะมีการแอบคุยกับหมอนวดคนนี้แหละ แต่หลังๆมาเนี่ยพอจับได้ก็บอกว่าเอ้ยบ้าไม่มีอะไรไปนวดเฉยๆเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เออ พร้อมกับมีการแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกครั้งด้วยนะคะ ที่ไปนวดด้วยการถ่ายคลิปไว้ แล้วก็วิดีโอคอลมาหาเจ้าของคลิปตลอดเลยค่ะ เออ ก็วิดีโอคอลมาหาแสดงความบริสุทธิ์ใจฉันไปนวดเฉยๆไม่ได้มีอะไร คลิปดังกล่าวค่ะ เหมือนเป็นการระบายนะคะ บอกว่าหรือว่าเป็นการบอกเล่าของเจ้าของคลิปเนี่ยแหละที่ออกมาโพสต์ TikTok เนี่ยนะคะ แต่ว่าชาวเน็ตที่เข้ามาดูเนี่ยกลับโฟกัสผิดจุดค่ะ ก็คือได้มีการโฟกัสอีกจุดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เขาได้เห็นชุดแต่งกายของหมอนวดแล้วเนี่ย จึงพร้อมใจกันบอกว่า เนี่ย นี่แหละไม่ได้เป็นการนวดธรรมดาแน่นอน แต่มันน่าจะมีอะไรแอบแฝงในนั้นทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันนะคะ บอกว่าการถ่ายคลิปให้ดูหรือว่ามีการวิดีโอคอลหากันเนี่ยมันไม่สามารถยืนยันความบริสุทธิ์ได้นะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น เออ พอถ่ายคลิปแล้วยังไงต่ออ่ะ วิดีโอคอลเสร็จแล้วไงต่อวางสายปุ๊บอ่ะมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ได้จริงไหมคะคุณผู้ชม รวมถึงบางส่วนค่ะมองว่าการแต่งกายของหมอนวดนั้นเนี่ยมันนุ่งสั้นจนดูผิดสังเกตหรือเปล่า แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นหมอนวดแผนไทยที่ไหนแต่งชุดแบบนี้นะคะ ลองไปชมคลิปพร้อมๆกันค่ะผู้ชมว่ามันเป็นยังไง ไปชมค่ะคุณผู้ชมคะ หลังจากที่ดูคลิปแล้วเนี่ย คุณผู้ชมมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ เราลองมาคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ หลังจากที่เออบางคนอาจจะบอกว่าเคยไปนวดแผนไทยมานะ ตรงนั้นตรงนี้นะ เขาก็มีการมาแบบว่าแต่งกายอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าหลังจากที่เราดูในคลิปเนี่ย สังเกตนะคะ อย่างที่มุกเห็นเนาะ ก็อาจจะเป็นเหมือนเป็นการใส่กระโปรงหรือเปล่าคะ แล้วก็วับวับแวมแวม เออ คนนอนก็นอนนวดอยู่ เออ มันก็มีอะไรผิดสังเกตอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไปนวดมาประสบการณ์การนวดมา มันเป็นยังไงมันผิดสังเกตยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม